ไม่เหมือนทหารทหารไม่ใช้เวลาคิดแต่งบประมาณ ปากกาเล่มเดียวต้องคิดเงินเลยทหาร พูดง่ายทหารโกงหมดพูดตรงๆเลยไปออกได้เลย ปีที่แล้วไปต้องสองแสนสองหมื่นกว่าล้าน เอาไปทำไม มันไปสวยสุขกันเองโกงกันเองจะทำอะไรเนี่ยโกงหมดจะเกณฑ์ทหารก็โกงก็คงรู้กัน ตั้งแต่จะเกณฑ์แล้วใบแดงใบดำ คนละห้าหมื่น พอเข้าไปเป็นทหารเสื้อผ้ารองเท้าหมวกกางเกงในเข็มขัด ยารักษาโรคอาหารการกินทุกวันโกงหมด เบี้ยเลี้ยงทหารมึงกลับไปบ้านเซ็นไว้โกงหมด ต้องสังคายนากันมากนั่นตรงเลยผมคิดว่าตรงนี้เมื่อคุณประยุทธ์ปล้นเข้ามาก็ทำผิดรัฐธรรมนูญกล้าเสี่ยงแต่ก็เสี่ยงไม่ได้มากแล้วเพราะว่ามาเจอรัฐบาลพลเรือนขู่มันก็ยอมนะยอมหมดแล้ว ผมถึงบอกว่าเจอผมผมจะยิงกระบาลให้ นะตอนที่ยึดอำนาจนะผมบอกผมใช้วุฒิเป็นเนี่ยใช้เก่งด้วย